ที่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่นกรู้สึกได้เลยว่านะคะอ่า ซี อี โอ ของเราอ่ะเขาอ่อนน้อมมากๆนะคะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะลงจากเวทีนะคะ เขาพูดคำนึงว่าเขาจะเป็นผู้นำที่เขาเรียกว่ามีความถ่อมตนมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคือมีอะไรที่เราอยากให้เขา support อะไรนะคะ เขาจะช่วยพวกเราเต็มที่ อันนี้คือเป็นสิ่งที่นกสัมผัสได้กับ ซี อี โอ นะคะ ส่วน Founder นะคะ Founder ก็นะคะเขาพูดคำหนึ่งนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ฟังแล้วรู้สึกรู้สึกสะเทือนเข้าไปข้างในนะคะ เขาพูดว่าเขาจะสร้างธุรกิจที่ไม่ใช่อยู่แค่รุ่นของเรานะคะ แต่จะอยู่ไปถึงรุ่นลูกของเราหลานของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเขาและก็ทีมงานของเขาทุกคนนะคะ ช่วยกันปกป้องธุรกิจ Crowd วันเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นฝากถึงพวกเราทุกคนด้วยว่าแล้วพวกเรานะคะ ช่วยกันดูแลธุรกิจที่สวยงามแบบนี้นะคะอ่ามากแค่ไหนแล้วในตอนนี้ ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังทำไม่ถูกไม่ต้องนะคะนกบอกได้เลยว่าท่านต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่แล้วก็ทำให้มันถูกต้องนะคะ ถ้าท่านต้องการจะส่งธุรกิจนี้ให้ลูกท่านให้หลานท่าน ให้เป็นเขาเรียกว่ามรดกตกทอดได้อะท่านต้องทำสิ่งนั้นนะคะ อ่านกแชร์สั้นๆประมาณนี้นะคะอ่าประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะนะคะโค้ชตุ๊กมอนต้านะคะ สิ่งที่ อยากจะพูดนะคะ อาจารย์นพพูดไปหมดแล้วนะคะ ประทับใจจริงๆ เราได้รับการต้อนรับแบบ วี ไอ พี นะคะ ทั้งจาก upline น้องคุณฝนนะคะ น่ารักนะคะ คุณแม็กน่ารักดูแลแบบดีมากๆนะคะ และแบบสิ่งที่เราเห็นบนหน้าจอนะคะ มันไม่เหมือนที่คุณต้องมาสัมผัสเองอะมันแบบบรรยายได้ไม่หมดจากกล้องหรือว่าภาพที่มันเราพยายามที่จะไลฟ์เราพยายามที่อยากจะส่งความรู้สึกทุกอย่างให้คุณได้เห็น แต่มันจะไม่ชัดเจนเท่าคุณทำมันสำเร็จและมาเหยียบที่นี่ด้วยตัวคุณเองค่ะ
สุดยอด โอ้โห
โค้ชจิ๋วครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
จิ๋วสายเสกครับนี่จิ๋วสายเสกนะ
ค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่ได้ก็คือว่าอย่างจิ๋วเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะจิ๋วบอกทุกครั้งว่าการที่เราลงมือทำ Crowd วันเนี่ยจิ๋วมั่นใจนะคะเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในแพลตฟอร์มของ Crowd วันนะคะรวมถึงผู้นำทุกท่านนะคะวันนี้พอเรามาสัมผัสเนี่ยคือทุกอย่างนะคะคือมันเรามามาเห็นนะเราได้ผลลัพธ์กับมันอะกับสิ่งที่เราแบบให้เราเชื่อมั่นนะว่าธุรกิจของเราที่เราทำอ่ะมันเป็นธุรกิจที่ดีนะคะไม่ว่าใครจะมองว่า Crowd วันเป็นยังไงคือจิ๋วไม่เคยสนใจนะคะจิ๋วไม่เคยมองเอามาคิดเล็กคิดน้อยนะคะคือใครพูดอะไรมาเตะทิ้งเตะทิ้งเตะทิ้งถ้าเป็นเรื่องลบนะคะเราจะรับแต่เรื่องบวกๆและวันนี้นะคะเราได้เข้ามาในบรรยากาศเหมือนที่พี่ตุ๊กบอกนะคะว่า ถ้าตาที่คุณมองเห็นอะไม่เท่ากับบรรยากาศที่คุณมาสัมผัสเองนะคะ รวมถึงวิสัยทัศน์ต่างๆของท่าน ซี อี โอ ท่าน Founder เนี่ยติ๋วบอกเลยว่าวันนี้นะคะติ๋วอยากให้ทุกคนนะคะมามาสัมผัสบรรยากาศนะคะด้วยตัวของท่านเองนะคะด้วยการที่ท่านต้องเริ่มที่จะตั้งเป้าหมายนะคะเพื่อที่จะให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะคุณฝนนะคะคุณแม็กนะคะที่ดูแลพวกเราดีมากๆนะคะยอมเหนื่อยนะคะเพื่อพวกเราทุกคนนะคะวันนี้ติ๋วคือคือนอกจากไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ upline ทุกท่านนะคะรวมถึงโค้ชพลนะคะที่ตามจิกตามกัดแล้วก็ตามทีมตลอดเวลาคือคือมันเป็นอะไรที่บอกว่ามันเป็นครอบครัวนี่คือครอบครัวจริงๆนะคะเราทุกคนต่างคนต่างที่มาแต่พอมาอยู่รวมกันบอกว่าสัมผัสได้ถึงครอบครัวนะคะอันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่านะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เสื้อตัวเล็กหรือว่านมมันใหญ่
นะคะอ่าตอนนี้เดี๋ยวก็จะคุยไปเรื่อยๆนะคะรออ่ะ
โอเคครับทีนี้เหลือ
อ่ะป่าเข้ามา
สาวสวยสาวสวยของเราครับวันนี้
น้องน้องเกรซนะคะ
ปิดท้ายด้วยสาวสวยของเราครับ
อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยว
น้องเกส
โอเคค่ะ
ให้พูดว่าอะไร
วันนี้น้องเกสมาด้วยความรู้แน่นๆนะครับความรู้แน่นๆแล้วก็ผู้บ่าวทางโอ้ผู้บ่าวเต็มเลยน้องเกสวันนี้
อ่าได้เลยค่ะอ่ะ เราต้องเปลี่ยนเสื้อใช่ไหมคะ
แบบว่าสวยและรวยมากนะคะ
โอเค
ก็จะเป็นซุปเปอร์สตาร์นะคะ เดี๋ยวโอเค วันนี้สาระและบันเทิงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเกสจะส่งนะคะ ข้อมูลที่เกสเลคเชอร์ทั้งหมดไปในกลุ่มดูไบผู้นำของท่านทุกคนจะไปถ่ายทอดต่อเนาะ
จะไปเปลี่ยนต้องไปห้องก่อนใช่ไหม
บางอันก็จดทัน บางอันก็แปลไม่ทัน เพราะว่าบางทีก็ฟังภาษาอังกฤษ บางทีก็ฟังไทยเนาะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่วันนี้นะ อยากจะบอกทุกคนให้รับรู้ทั่วกันทั้งประเทศไทยและทั่วโลกเลยว่าคือ Crowd วันคือของจริง คือ Crowd วันคือของ real ที่เราจะอยู่ด้วยได้นานๆ คือฝากชีวิตและลมหายใจไว้ได้ที่นี่เลย บอกเลยนะคะ เพราะผู้บริหารเนี่ย คุณโจนัส อีริกเวนเนอร์พูดนะน้ำตาเก็ตไหลเลย คือทุกๆครั้งอ่ะไม่เคยมีผู้ชายในชีวิตที่ไหนในชีวิตที่จะสัญญากับเราได้มากขนาดนี้แล้วทุกคน คือสัญญาพร่ำเพรื่อบอกนี้เลย แต่ทุกๆคำสัญญาของเขามันคือคำสัญญาของสุภาพบุรุษที่เราคอยดูแลกันว่าธุรกิจเนี้ยเขาจะเป็นเขาจะทำเขาจะสร้างให้พวกเราอ่ะอย่างที่เขาพูดไหม อันนี้คือเกตฟันธงเลยนะ บอกว่าทุกคนฝากชีวิตไว้ไม่ผิดที่แน่นอนค่ะ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนอ่ะสัมผัสกับคลิปวิดีโอต่างๆเนาะกับที่ผู้นำสื่อสารไปนะคะ เดี๋ยวพวกเราต้องไปกันแล้วแหละนะคะ แล้วก็เดี๋ยวผู้นำทุกคนที่อยู่ในนี้จะไปถ่ายทอดกับพวกท่านเอง โปรโมชั่นรีบเลยนะคะ รีบนะคะ วันนี้ พูดได้ไหม อ่ะแบบนี้อยู่
ได้
แล้วแบบนี้อยู่ บอกเลยนะคะตัวเกดอะไม่เคยคิดตัวเองเป็นไทเทเนียมอยู่แล้วไม่เคยคิดที่จะเป็นไทเทเนียมโปรเพราะว่าพอแล้วหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ายูโรคือเพียงพอแล้วเอ้ย Crowd Reward คือเพียงพอแล้วแต่ตอนนี้ไม่พอนะคะสำหรับตัวเองนะอันนี้แล้วแต่ทุกคนนะสำหรับตัวเองไม่พอนะคะต้องเป็นไทเทเนียมโปรแล้วนะคะอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่งคนในหนึ่งหมื่นแรกก็ได้เพราะต้องการ เฮกซากอนเยอะมากๆนะคะหนึ่งร้อยเฮกซากอนอ่ะไม่ใช่หนึ่งร้อยสามสิบนะ มันจะมีเลเวล ไทเทเนียมหกสิบ และไทเทเนียมโปรหนึ่งร้อยสามสิบจำเลยนะคะจำตัวเลขเลยนะหนึ่งร้อยสามสิบหรือหนึ่งร้อยสามสิบห้านี่แหละคือคนละชั้นเลยครึ่งครึ่ง
แสดงว่าของรางวัลนี้จะได้ผลกลับ
นะคะ พื้นที่บนโลกใบนี้ไม่เท่ากันทุกคนไปละบอกแค่นี้แหละ bye bye สวัสดีค่ะปิดไลฟ์